สวัสดีครับวันนี้เรามาพบสาระดีๆเกี่ยวกับการถอดยางกันนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางลบเบอร์นะครับตอนนี้เราจะเอายางออกจากล้อนะครับแต่นะครับเครื่องกดยางทุกรุ่นทุกชนิดไม่สามารถกดยางตัวนี้ออกได้เนื่องจาก ยางตัวนี้นะครับเป็นยางลบเบอร์นะครับของค่ายค่ายหนึ่งนะครับแล้วก็ ปัญหานะครับของยางลบเบอร์หมายถึงยางที่ ไม่สามารถมาวิ่งบนถนนปกติได้นะครับคือไม่กลมก็ว่าได้นะครับแล้วเขาก็ต้องลบเบอร์ทิ้งนะฮะเพื่อไม่ให้รู้ว่ายี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหนประมาณนี้ นะการแกะที่ง่ายที่สุดคือ การตัดยางขอบยางออกนะครับแล้วค่อยๆงัดกระทะออกนะครับแล้วก็เจียออกนะครับ อันนี้คือตอนที่เริ่มกรีดแล้วนะครับเพื่อ เราเก็บกระทะไว้นะครับยางทิ้งเลยนะครับยางที่ ลบเบอร์นะฮะในประเทศไทยจะเป็นยางที่ สั่นนะครับเป็นยางที่สั่นแต่ถ้าเป็นของเมืองนอกเป็นยางที่ขายเฉพาะประเทศเขาต้องจำเป็นที่ต้องลบเบอร์ลบยี่ห้อออกนะครับเพื่อขายประเทศอื่นได้นะครับซึ่งแตกต่างกับประเทศไทยประเทศไทยถ้าเป็นยางลบเบอร์หมายถึงยางที่ไม่ได้มาตรฐานและยางที่ ไม่ได้รูปนะครับคือสั่นนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูการแกะกันนะครับ ใช้เวลาในการแกะล้อ2วงประมาณ3ชั่วโมงนะครับนับว่าเป็นการ แกะยางหรือถอดยางยากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับโดยหลักๆยางรถใหญ่ๆหรือรถ เครื่องจักรใหญ่ๆเขาถอดง่ายมากเข้าง่ายมากแป๊บเดียวนะครับแต่เป็นล้อตัวนี้ถึงกับต้องทำลายยางกันเลยนะครับเพราะว่าขอบยางนะครับที่เป็นลวดนะครับตรงที่เป็นขอบนะครับ มันแข็งถึงขนาดแบบว่ารัดจนไม่สามารถใช้เครื่องกดแบบพิเศษกดได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นการเจียกันนะครับเจียเพื่อเอาลวดออกนะครับแล้วจะได้ เอาขอบยางออกได้นะครับ ครับข้อระวังในการตัดลวดนะครับก็ระวังอย่างเดียวคือระวังไปโดนล้อนะครับเพราะล้อเป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบพิเศษนะครับเบามากนะครับล้อตัวนี้นะครับ ในประเทศไทยไม่มีขายนะครับตรงนี้ต้องสั่งตรงจาก อเมริกากับญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับจะเบาแบบเบาวิวเลยนะครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มี ATV UTV แล้วอยากใส่ยางนะฮะอยู่แถวแถวกรุงเทพนะครับแล้วไม่มีร้านแกะยางนะครับ ร้านนี้เขาจะอยู่นะครับหนองแขมนะฮะ หน้าวัดหนองพระองค์นะครับอยู่ในปั๊มเคาเทคเส้นสาย4ตัดใหม่นะครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มี ATV UTV แล้วอยากจะเปลี่ยนยางนะครับแนะนำให้ดูวันเดือนปีของยางนะฮะไม่เกิน2ปีนับย้อนหลังจากวันปัจจุบันนะครับเพราะว่ายางที่นานจะทำให้แข็งขอบแข็งนะครับแล้วก็เวลาวิ่งไม่เกาะถนนนะครับทำให้ล้อรถเราสั่นเวลาวิ่งได้นะครับ ครับหลายท่านนะครับที่ใช้รถ ATV ขนาด 125 ถึง 150 cc นะครับบ่นว่ารถทำไมวิ่งซ้ายวิ่งขวาก็เนื่องจากยางครับยางบางทียางไม่ได้มาตรฐานนะครับยางสั่นยางแกว่งนะครับเวลาวิ่งรถไปก็ทำให้รถแถซ้ายทีแถขวาทีการแก้ปัญหาคือการเปลี่ยนยางที่ดีนะครับยางปีใหม่ๆหรือยางที่ได้มาตรฐานจะดีที่สุดนะครับรถจะได้นิ่งมากๆนะครับ ครับคลิปหน้าเราจะหาสาระความรู้ดีๆนะครับมาฝากทุกท่านให้ชมกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณทุกท่านครับ